สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมซอฟต์แวร์กันนะคะ อย่างแรกก็กดเข้าเกมเลยค่ะ เราเพิ่งโหลดมาใหม่นะคะ แล้วเราเคยเล่นอยู่นะคะ แต่ว่าเราลบทิ้งนะคะ จากนั้นก็กดตรงสีเขียวนะคะ ก็เลื่อนไปให้สุดเลย จากนั้นก็กดโอเคนะคะ ก็กดเป็นภาษาอังกฤษอีกรอบ ก็อนุญาตนะคะ จากนั้นก็รอมันดาวน์โหลดนะคะ จากนั้นก็กดไปตรงกลาง จากนั้นก็ กระโดด กระโดดเล่นตามที่ลูกศรบอกเลยนะคะ แต่ถ้าเราเล่นจนชินแล้วนะคะ ลูกศรเขาจะไม่บอกว่าไปทางไหนแล้วก็ไปทางไหนนะคะ เราก็จะเล่นชินไปตามตัวเองเลยนะคะ มันก็จะกดสเก็ตบอร์ดได้นะคะ กดสเก็ตบอร์ดนะคะ ซึ่งเรายังไม่ได้ซื้อตัวละครนะคะ ตัวละครต้องเก็บเหรียญนะคะ อันนี้เราเก็บตัว U แล้วนะคะ ตัว U ก็หมายถึงแบบ หมายถึงอะไรอะที่ถ้าเราเก็บตัวหนังสือครบแล้วเราก็จะได้กล่องของขวัญนะคะ แล้วก็เล่นไปเลยนะคะ อันนี้ชินแล้วนะคะ เนี่ย ที่ไม่มีลูกศรบอกนะคะ ก็ชินแล้วนะคะนี่ เพราะว่าเราเคยเล่นแล้วนะคะ ถ้าเราโดนรถไฟสะกิดนะคะ แสดงว่าเราแบบตำรวจจะจับเรานะคะ อันนี้เราก็ตายแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็กดกากบาทกากบาทรัวๆเลยนะคะ แล้วก็กดตรงกลางนะคะ เอ้ย กดมารับของขวัญฟรีก่อนนะคะ แล้วก็กดตรงกลางเลยนะคะ แล้วก็เล่นเลยนะคะ ตานี้เขาไม่มีลูกศรให้นะคะ อันที่ดาวที่อยู่ด้านไหน ดาวมันอยู่ทางด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจกับดาวนั้นนะคะ แล้วก็สนใจกับอันนี้มากกว่านะคะ เดี๋ยวเราตายนะคะ เกมนี้ไม่ต้องซีเรียส ไม่ได้ยิงกัน ไม่ได้อะไรนะคะ แต่ว่าเราจะ เนี่ย มีตัว U K แล้วก็ U อะไรแหละ แล้วก็เก็บให้สะสมให้ครบนะคะ ถ้าเราตายแล้ว มันก็ยังสะสมให้เราอยู่นะคะ แต่ว่าเราต้องมีตัวอักษรที่เขาเอามาให้นะคะ แต่ถ้าคนอื่นอะมีแบบไม่ได้เหมือนเราก็มีนะคะ หรือว่าได้เหมือนเราก็มีนะคะ ส่วนมากจะไม่ได้เหมือนเรานะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราจะแบบ เราจะบอกว่าเราเล่นเกมอะไรบ้างนะคะ เราเล่นเกม Subway ก็คือเกมนี้แหละ เกมที่วิ่งเนี่ย แล้วก็เกม Free Fire แล้วก็ Minecraft แค่นี้นะคะ Minecraft ที่เขาใช้เงินซื้อจริงอะ นั่นแหละ เราเล่น เพราะว่าเราชอบเล่นสร้างบ้าน จากนั้นก็ถ้ารถไฟมันสะกิดเรานิดนึงนะคะ ก็จะเป็นแบบ เป็นดาวขึ้นหัวเราเลยอะ เป็นมึนๆเลยอะ แต่ถ้าเราไปชนรถไฟเองหรือว่ารถไฟมาชนเรา เราก็ตายเลยนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ไม่ต้องไปกดตรงสีเขียวนะคะ กดตรงข้างล่างเลยนะคะ จากนั้นก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็กดคำว่า Play เลยนะคะ จากนั้นก็ อันนี้เรามาดูตัวละครเฉยๆนะคะ ตัวละครเงินเรามี 347 บาทนะคะ เรายังซื้อตัวละครไม่ได้เลยนะคะทุกคนคะ ตอนนี้เราอยู่ป.5 นะคะ เนี่ย ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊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 ง แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ ถ้าเราเห็นอะไรก็เก็บมาหมดเลยนะคะ ไม่ต้องไปอันนี้ค่ะ อันนี้มันเป็นโหมดทะเลทราย แล้วก็โหมดร้านค้า แล้วก็โหมดตลาด แล้วก็โหมดอะไรวะ โหมดสวนน้ำนะคะ แล้วก็โหมดสวนกระบองเพชร แล้วก็มีโหมดหลายอย่างเลยนะคะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีรถไฟหมดนะคะ ถ้าไม่มีรถไฟก็ชนะหมดค่ะ <laughs> นี่เราวิ่งไปเก็บตัว L นะคะ เกมนี้จะมีความหมายว่า ตำรวจวิ่งไล่จับเราแล้วก็มีหมาของตำรวจมาวิ่งไล่กัดเรานะคะ ซึ่งหมาของตำรวจไม่น่ารักเลย น่ากลัวมากกว่านะคะทุกคน อันนี้นะคะ ถ้าเราไม่มีแม่เหล็กเราก็จะไม่สามารถเก็บเหรียญได้เป็นแบบสองสามแถวเลยนะคะ มันต้องเก็บแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเราเก็บตัวอักษรได้ครบแล้วเราก็จะได้กล่องของขวัญนะคะ แล้วถ้าเราเจอกล่องของขวัญแล้วเราก็เก็บได้อีกนะคะ ก็จะเป็นแบบสองกล่องของขวัญนะคะ ซึ่งเราเล่นไม่ค่อยเก่งแล้วเราก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะคะ นี่แม่เหล็กเป็นแบบนี้นะคะ แดงๆ แล้วก็เหลืองๆนะคะ มันก็จะแบบ ถ้าเรายิ่งเก็บดาวด้านซ้ายอยู่ด้านซ้ายเราเนี่ย มันคูณ2ใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าเราเก็บมัน มันก็จะวิ่งเร็วกว่าเดิมนะคะ แล้วก็เก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเราเห็นอะไรเราเก็บหมดอะ <laughs> เพราะว่าถ้าเราวิ่งช้าแต่เราอยากวิ่งเร็ว มันก็สามารถเก็บได้นะคะ แล้วเราตกรถไฟค่ะ นี่นะคะก็โดนรถไฟสะกิดนิดนึงจนแบบมึนไปหมดแล้วอะ มึนไปหมดแล้วนะคะ อันนี้เราเห็นรองเท้านะคะ มันเป็นรองเท้ากระโดดสูงนะคะ เราเรียนอยู่โรงเรียนพลประชานุกูลนะคะ เทศบาลพลประชานุกูลนะคะ อยู่ที่เมืองพลนะคะ จังหวัดขอนแก่น แล้วก็แบบอันนี้เร็วไปเลย แล้วก็เราก็ตายไปเลยนะคะทุกคน นี่เราก็ได้วิ่งเป็นเท่าไหร่นะ แล้วก็เปิดของขวัญก็จะได้กุญแจนะคะ บางคนก็จะได้ของดีๆบ้างนะคะ บางคนก็จะได้หมวก บางคนก็จะได้อะไรอะ วิทยุนะคะ ซึ่งเราอยากได้ตัวผู้หญิง เอาตายอีกแล้ว ทำไมตายล่ะ นี่นะคะทุกคนก็แบบเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นหน้าอันนี้ของเราก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ เอายืนทำไมล่ะ นายยืนอยู่ตรงนี้ทำไมอ่ะ ฉันไม่เข้าใจเธอเลยอ่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย